สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด 1 ใน 150 สตรีสุดแกร่งผู้ขับเคลื่อนโลกปี 2555 ยิ่งลักษณ์โพสต์วันสตรีสากล ผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ยิ่งลักษณ์โพสต์วันสตรีสากล เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงและทุกคนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย สิทธิและเสรีภาพ ความเท่าเทียม ผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ไม่สืบทอดอำนาจ ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ใน Facebook ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรว่า วันสตรีสากลในปีนี้ #Choose to Challenge หรือเรื่องความท้าทายถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นแนวคิดหลัก ซึ่งดิฉันคิดว่าความท้าทายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดิฉันเชื่อว่าเราทุกคนล้วนเผชิญกับความท้าทายจากสภาวะต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ทั้งจากสภาวะเศรษฐกิจที่ต้องมีการแข่งขันสูง การแข่งขันกับเวลา และแข่งกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เข้ามาซ้ำเติมให้ทุกคนต้องดิ้นรนต่อสู้และปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบใหม่ ซึ่งทำให้เราต้องเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ถ้ามองในมุมบวก ความท้าทายนี้ก็ยังมีเรื่องดีๆแฝงอยู่ คือทำให้ครอบครัวได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันมากขึ้น และบนความท้าทายนี้ ผู้หญิงยังมีบทบาทในการสร้างความอบอุ่น และเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับครอบครัวในยามทุกข์เข็ญ เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน สำหรับประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่นเดียวกับทุกประเทศทั่วโลก แต่มากไปกว่านั้น เรายังต้องตกอยู่ในสภาวะที่สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอนในสมัยรัฐบาลดิฉัน ดัชนีชี้วัดเสรีภาพจาก Freedom House ปี 2556 และ 2557 ระบุว่าไทยมีสิทธิเสรีภาพอยู่ที่คะแนน 53 และ 54 ตามลำดับแต่น่าเสียดายว่าภายหลังการรัฐประหาร คะแนนสิทธิเสรีภาพตกลงมาเหลือเพียง 30 เท่านั้น ซึ่งต้นเหตุมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อการสืบทอดอำนาจไปพร้อมๆกับลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนไทย ความท้าทายใหม่ของประชาชนคนไทยคือการผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเป็นรัฐธรรมนูญที่ยึดโยงกับประชาชนเคารพเสียงคุ้มครองสิทธิเสรีภาพซึ่งจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้โอกาสที่เท่าเทียมเพื่อประชาชนทุกเพศเพศสภาพและทุกวัยโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีจำนวนประชากรเกินครึ่งหนึ่งของประเทศจะได้มีบทบาทในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองไปจนถึงการได้รับโอกาสทางการศึกษาเข้าถึงแหล่งเงินทุนเหมือนเมื่อครั้งที่ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อส่งเสริมศักยภาพให้กับผู้หญิงเนื่องในโอกาสวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2564 ดิฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งปรารถนาจะเห็นผู้หญิงและคนทั่วโลกมีความเสมอภาคและโอกาสเท่าเทียมในทุกด้านเพื่อสันติภาพความกินดีอยู่ดีและการเติบโตอย่างยั่งยืนดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงและทุกคนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยสิทธิและเสรีภาพความเท่าเทียมกันอย่างมั่นคงทำให้เราทุกคนไม่สิ้นหวังหรือท้อถอยด้วยค่ะ บนความท้าทายเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงบนความเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสของความเสมอภาคเสรีภาพและความเท่าเทียม #IWD 2021 International Women's Day Choose to Challenge ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ